เสกสรรเปิดค่ายโชว์ฟิตก่อนชกรายการใหญ่ที่อเมริกา เสกสรรอขวัญเมืองก็ได้เปิดค่ายมวยส.สมหมายค่ะ ร่วมกิจกรรม Open World Cup พร้อมกับอัปเดตสภาพความพร้อมล่าสุดค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อร่วมทำศึก ONE 168 ค่ะ ที่จะระเบิดความมันค่ะในวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้ เสกสรรอขวัญเมือง จอมบู๊ขวัญใจมหาชนค่ะวัย 35 ปี จากนครศรีธรรมราชค่ะ ก็เตรียมตัวเนี่ยกลับมาระเบิดความมันนะคะ บนสังเวียนอีกครั้ง โดยคราวนี้นะคะก็จะแลกเดือดเนี่ยกับเลียมเฮริสันค่ะกำปั้นจอมซ่าวัย 38 ปี ชาวอังกฤษค่ะ ภายใต้กติกามวยไทย พิกัดเฉพาะ catchweight 140 ปอนด์ค่ะ ในศึก ONE 168 ที่เมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโดค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยจะถ่ายทอดสดนะคะในช่วง prime time อเมริกาค่ะ ซึ่งตรงกับช่วง 7 โมงเช้าของวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้ เมื่อช่วงบ่ายวันอังคารที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เสกสรรนะคะก็ได้เปิดค่ายมวยค่ะส.สมหมายเนี่ยย่านบางกะปิ ที่เจ้าตัวเนี่ยก็ฝึกซ้อมอยู่ที่นั่นนะคะ ในปัจจุบันโชว์ความฟิตเนี่ยให้บรรดาสื่อเนี่ยก็ได้เก็บภาพกันไปแบบจุใจเลยค่ะ รวมทั้งให้สัมภาษณ์นะคะ อัปเดตเนี่ยความพร้อมล่าสุดเนี่ยก่อนการขึ้นชกนะคะ ในไฟต์สุดสำคัญเนี่ยที่กำลังจะมาถึงค่ะ เสกสรรนะคะก็ได้กล่าวเอาไว้ค่ะว่า ผมเตรียมพร้อมเนี่ยมาเดือนกว่าๆแล้วครับ ผมเนี่ยขึ้นมาเก็บตัวที่กรุงเทพตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมสำหรับไฟต์นี้นะคะผมก็ซ้อมทุกลูก และใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยด้วย การบำรุงแล้วก็การกินของดีๆ ผมก็ซ้อมแบบเต็มสูบ เพราะว่าไฟต์ใหญ่มากครับ และจะได้ชกเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาด้วยสภาพร่างกายเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เต็มร้อยพร้อมชกแล้วครับ ผมจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยในวันที่ 1 กันยายน เวลา 7 โมงเช้าครับ ผมเนี่ยเดินทางไปคนเดียว เพราะว่าเทรนเนอร์ที่ค่ายนะครับทำเอกสารทำวีซ่าไม่ทัน แต่จะมีพี่เพชรทวีสอเกียรติชัยนะคะมาสอนมวยเนี่ยในที่สหรัฐอเมริกา มาทำหน้าที่เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงให้ครับ ผมมองว่ามีเวลาเพียงพอครับต่อการปรับตัว แต่ก็จะมีกังวลนิดนึงครับในเรื่องของสภาพอากาศส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีกังวลอะไรแล้วครับเลียมเขาก็เป็นนักมวยต่อยหนักเตะแรงและก็มีอาวุธเข่าด้วยครับ ไฟต์นี้เนี่ยไม่ง่ายแน่นอน เพราะว่าอาวุธของเขาเนี่ยหนักไม่ธรรมดา ถึงเขาจะหยุดไปนานเนี่ยแต่ว่าการทำร่างกายของเขาก็ทำอยู่เรื่อยๆครับก็ถือว่าหนักใจอยู่เหมือนกันครับ แต่ผมเองเนี่ยก็มีทีเด็ดมาสู้แน่นอน อาวุธมวยไทยเนี่ยเตรียมมาครบทุกลูก และผมเนี่ยก็ได้ซ้อมศอกนะคะ มาเป็นพิเศษเลย ยกแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะเดินใส่เลยครับ ร่างกายตอนนี้ผมพร้อมปะทะแล้วครับ ไฟต์นี้ผมมองว่าน่าจะไม่ครบ 3 ยกครับ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยต่อยหนักเตะแรง ส่วนผมเนี่ยก็มีศอกที่หนักเหมือนกัน อยู่ที่ว่าจังหวะครับว่าใครเนี่ยจะโดนก่อน ถ้าใครพลาดก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะโดนน็อกได้ครับ พี่ๆนะคะมีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์น้องได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะมาร่วมเชียร์และร่วมให้กำลังใจพี่เสกสรรกันค่ะ ในวันที่ 7 กันยายนนี้นะคะ และสำหรับพี่ท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาตัวช่วยชมมวยเชียร์มวยดีๆอยู่นะคะ น้องฝากไว้เลยค่ะ @wb399 ค่ะ หรือว่าคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ มีกลุ่มทีเด็ดให้เข้าด้วยค่ะ แล้วก็มีไลฟ์สดให้พี่ดูตลอดเลยนะคะ และวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปเซียนหลินมุมสังเวียนสวัสดีค่ะ